สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปนางนางสั่งสอนนะคะ หรือว่านาง life coach จะมาพูดเรื่องสมัยก่อนที่จะตัดสินใจมาทหารนะ ก็คือแบบตัดสินใจนานมากแบบเป็นปีครึ่งปีแบบตัดสินใจนานมาก ไม่แน่ใจว่าแบบเฮ้ยเข้ามาทหารแล้วแบบมันจะโหดไหม โดยเฉพาะเราเป็นกระเทย แบบเราจะโดนรังแกเราจะโดนบูลลี่หรือเปล่าอะไรเงี้ยมันแบบทุกอย่างแบบมันถาโถมมันมีคำถามแบบมากมายอะไรเงี้ย ไปถามคนอื่นด้วยถามเพื่อนด้วย ไม่มีใครเห็นด้วยเลย กับเรื่องแบบมาจอยทหาร แม้กระทั่งกับครอบครัวตัวเองก็แบบ say no ไม่ได้แบบเห็นด้วยไม่ได้อยากให้มาอะไรเงี้ยเพราะว่าเขากลัวเราโดนส่งไปแบบไปออกรบไปสงครามอะไรเงี้ยเขาเขากลัวเราตายแต่ในใจเราอ่ะมันมันต่อต้านความคิดเห็น เราไปถามเขาอ่ะเหมือนเราเราอยากฟังใครสักคนที่แบบเห็นด้วยกับเราอะไรเงี้ยแบบที่จะแบบเฮ้ยสักแบบเห็นด้วยกับเราสักสักสักเรื่องหนึ่งเถอะสักสักหน่อยหนึ่งเถอะ แต่ไม่มีใครเห็นด้วยเลย สุดท้ายเลยก็เลยแบบไม่ได้ไม่ได้ฟังความคิดเห็นเหล่านั้นเลย สุดท้ายก็ตัดสินใจเอง แล้วก็เดินเข้าไปที่ recruiter office ก็ไปถามทุกอย่างถามเรื่อง benefit ถามเรื่องข้อมูลนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย สุดท้ายก็ลงเอยที่เออตัดสินใจว่าแบบ มาทหาร ไม่ว่าใครจะมีความคิดเห็นกับเรื่องอะไรก็ตาม นั่นมันคือมุมมองความคิดของเขาเอามันมันเราก็อาจจะมีรับฟังแล้วก็แบบเออแบบ รับฟังบ้างอะไรเงี้ย แต่สุดท้ายเราก็ต้องเลือกว่าอันไหนที่มันดีกับเราที่สุด ถ้าถามว่าตอนนี้ก็รู้สึกดีใจนะครับที่ตัวเองตัดสินใจมาทหาร แล้วก็ผ่านมันมาได้แล้วอะไรเงี้ย ถามว่าตอนฝึกยากไหม คิดในหัวตลอดเลยว่าแบบว่าอยากออกอยากกลับบ้านแล้วอะไรเงี้ย แต่เหมือนมันเถียงเถียงกันอยู่ในหัวว่าแบบเฮ้ยแต่ you ผ่านมาแบบฝึกมาแบบครึ่งทางแล้วนะแล้วที่ผ่านมามันไม่มีความหมายหรอ ถ้าสมมติ you สามารถแบบอดทนกับครึ่งทางแรกได้อะแล้วอีกครึ่งทางที่เหลือแล้วแบบ you จะไม่อดทนอีกสักนิดหรอเดี๋ยวมันก็แบบผ่านไปได้แล้วอะไรเงี้ย นั่นแหละ เรื่องอีเถียงเถียงกันกับตัวเองเนี่ยแบบเกิดขึ้นทุกอาทิตย์ สุดท้ายก็แบบผ่านมาได้ด้วยดี ถ้าไม่มีใครเห็นด้วยกับเราก็ลองไปคุยกับ มันต้องมีสักคนที่แบบเห็นด้วยกับเราสักเรื่องอะไรเงี้ย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือ เราต้องตัดสินใจเองนะ เพราะว่ามันเป็นชีวิตเรา คือสมมติแบบว่าเราไปฟังแต่แบบคำพูดคนอื่นมากเกินไปอะไรเงี้ย สมมติแบบชีวิตเรามันแบบ มันไม่ได้เป็นอย่างที่คิดอะมันจะได้แบบไม่ได้รู้สึกว่าแบบเฮ้ยแบบไม่น่าไปฟังคนอื่นเลย ไม่น่านู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยนั่นแหละ ก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่กำลัง going through hard time นะคะ